ปลาร้าก็คือปลาที่เหนื่อย <laughs> บ่แม่นปลาร้าคือปลาแดกนั่นแหละ หนึ่ง สอง สามเอาสิเอาสิบบาท พอ เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวเอาแอบไว้ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายหนึ่งพาเพลิน เดี๋ยวเฮ็ดดังกัน <laughs> วันนี้เราจะมาทำหมกปลาเผาะ มีไผรู้จักหมกปลาปลาเผาะบ่นี่นี่นี่อันนี้คือปลาเผาะ บ่รู้ว่า เขาเอิ้นว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าปลาอิหยังนะคะแต่ว่าก็ปลาเผาะนั่นล่ะนี่ ปลาอะไรมัด นะแต่มัดก็บ่รู้ ปลาเผาะล่ะค่ะปลาสวายก็บ่แม่น บ่รู้ว่าปลาอิหยังก็ ก็ปลาเผาะนั่นล่ะอะ ทีนี้เรา เครื่องปรุงเราเสร็จแล้ว มัดตำให้เสร็จแล้วเราจะมาปรุง เซตเตรียมเครื่องปรุงไว้หมดแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้บ่ได้คิดว่าสิได้ถ่ายคลิป ก็เลยเอามาเอาช่วงท้ายๆเอาก็ได้เนาะ ช่วงที่เตรียมเครื่องปรุงไว้หมดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผงชูรส อืมมัดเอาน้ำตาลมาให้ใส่หมกปลาด้วย
คนอยู่ด้วยกันค่ะ
อืมอันนี้เกลือ หมกปลาอันนี้ปลาร้านะคะ ปลาร้า ปลาร้าก็คือปลาที่เหนื่อย <laughs> บ่แม่นปลาร้าคือปลาแดก เอาค่ะมัดขอทัพพีหน่อย โอเคเสร็จแล้วอันนี้ทีนี้เรามา เข้าสู่ขั้นตอนการปรุง เผ็ดแหน่จักหน่อยบ่เป็นหยัง เฮ้ยมันเป็นตาเผ็ดบ่วะ อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้คือเครื่องปรุงแต่ว่า เดี๋ยวใจเย็น เผ็ดนั่นเหรอวะ แซ่บ ใส่หมดเลยนะคะ ใส่หมดเลย นี่ อันนี้คือเครื่องแกงที่เรา ตำไป เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไว้ให้ดีเครื่องเครื่องปรุงมันบ่มีอิหยังหลายค่ะ อันนี้คือใบมะกรูดแล้วก็ ลูกโดด ลูกโดด เติมเข้าไปอีก อันนี้มันคิดว่าบ่เผ็ดหรอกค่ะเพราะว่าผักมันหลายอยู่ น่าจะไม่เผ็ด อันนี้น้ำปลาร้านะคะ อันนี้เกลือเปิดผงชูรสด้วย เกลือ เกลือใส่สัก ห้าบาทพอ พอแล้ว พอไหม พอแล้ว อ่ะ ปิด ผงชูรสนะคะ อันนี้ผงนัว ผงนัวไม่ต้องถ่ายก็ได้นะคะ ถ่ายด้านหน้าแม่ค้าก็ได้ หนึ่ง สอง สาม เอาสิ เอาสิบบาท พอ เดี๋ยวอย่าพึ่ง เดี๋ยวเอาแอบไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ลักไส้อีก อันนี้ใส่ปลา ปลาแดกไอ้ยังกินดี ปลาร้านะคะ เอาปลาร้าสัก หนึ่ง สองช้อนนะคะ เอาอีกนิดนึง พอแล้ว คลุกเข้าค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยเทลงในชามทีเดียวนะคะ เราให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง เบิ่งโลดพุ่น แต่ว่าบ่เค็มหรอก ซิม อันนี้คือการชิมนะ อืม อืม พอชิมแล้วนะ <laughs> เขาก็คายถิ่มนะคะ เพราะมันเป็นปลาดิบ แต่ว่ายายขอผงชูรสอีกน้อยหนึ่ง พอแล้วค่ะ ผงชูรสห้าบาท เค็มแล้ว ต่อไปเข้าสู่ โอ้ย เข้าสู่ซั่น ต่อไปเข้าสู่การห่อหมกค่ะ ทั้งห่อหมกค่ะ ได้หลายหมกแล้ว อู้ยันผักบ่พอ
ห่อหมกฮวกไปฝากป้าแล้วห่อหมกปลาไปฝากใคร ห่อหมกฮวกไปฝากป้า แล้วห่อหมกปลาไปฝากใคร
ไปฝากลุง
ลุงไหน
ลุงประยุทธ์ค่ะ ลุงตู่ไงฮะ ทุกคนไม่รู้จักลุงตู่เหรอคะ ไม่ต้องตัดออกด้วยอันนี้ ใส่เลย
กินแล้วตายคายแล้วรอด
แบบมีแต่ตอนแบบใหญ่ๆ คือแบบ ผักสิน้อยโพดนั่นล่ะ คิดว่า อันนี้คือวิธีการห่อนะคะ ใครห่อไม่เป็นก็ห่อตุ้มๆไปโลด ห่อหมกเฮาแหมห่อจั่งใดก็ได้ตั่ว นี่ อย่าถ่ายเด้อหมกนี่มันบ่งาม <laughs> มันบ่งามแหม ห่วย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้บัดทีนี้เราสิเข้าสู่การเอาไปนึ่ง ตั้งน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวประมาณสักยี่สิบนาทีเรามาดูนะคะ ยี่สิบนาที ครบยี่สิบนาทีแล้ว อาจสิเกินแล้วมันจนค่ำแล้วเนาะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว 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 เดี๋ยวเราจะเอาออกจากหม้อ ชิมค่ะ มัดที่นี่เดี๋ยวให้ชิม เราต้องกินร้อนๆนะคะทุกคน อุ้ยมันสุกแล้วแหละนี่ โอ้ยแม่น <laughs> อืม ร้อน แซ่บ อร่อยอ่ะ เป็นหมกปลาที่สุดวิเศษมาก อร่อยมาก ลูกโดดพร้อม อย่าเพิ่งกินลูกโดดมันสิแสบท้อง กินปลาก่อน ทุกคนดูเนื้อปลานะคะ อันนี้มีสองชิ้นนะคะ อันนี้ อันนี้ช่วง ช่วงท้องมันนี่ มันมัน ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำ โอ้ย หมากับเฮากันเนาะ เค็ม บ่เค็มดอก แซ่บแซ่บ หมากับพ่อหมาบัดนี้เอา อืม ข้าวเหนียวหน่อย วันนี้ อี พี ไม่รู้ อี พี ที่ไหน อี พี ที่สามหรือเปล่า อี พี ที่สามแล้ว มื้อนี้เฮ็ดหมกปลาเผาะ กะคลิปสั้นๆบ่ได้เตรียมหยัง บ่ได้คิดว่าสิ บ่ได้ว่าสิถ่ายตั้งแต่แรก ก็เลยบ่ได้เตรียมอิหยังตั้งแต่แรก อาจสิแบบแปลกๆแหน่คลิป เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิถ่ายมื้อนี้อะนะ ก็พอดีไปตลาดมาซื้อปลาเผาะมา มาหมก ก็เลยถ่ายลงกันนะ หามีคนอยากเบิ่ง เพราะว่าบ่ได้ลงโดนแล้ว เดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปชิม ไปกินข้าวก่อนนะคะ กินหมกปลาเค็ม บ่แม่น ปลาเผาะ ไปชิมก่อนเด้อ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามช่องยายหนึ่งพาเพลิน ไป ไปกดติดตาม ไปกดกระดิ่งให้แหน่เด้อ คนติดตามบ่ทันได้หลายอยู่ เพราะว่าคลิปยังเฮ็ดบ่ทันได้หลาย บ๊ายบาย เจอกัน อี พี ที่สี่ ห้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ
นะสาม
โอ้ยตากล้องกันเลยเด้อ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 
ไป
ไปแล้วบ่ <laughs> ว่าองไหนวะ
ค่ะถ้าครบประมาณยี่สิบนาที
ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น โอเคค่ะ ไปก็ไป ครบยี่สิบนาทีแล้ว อาจสิเกินแล้วมันจุดค่ำแล้วเนาะ สุกแล้วค่ะ สุก